เป้าหมายกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก แปดสิบล้านล้านล้านอะไรวะเนี่ยกูรวยกว่าไอ้กายแล้ว stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอีเวนต์มาเอาจริงเหรออ๋อคืออันนี้คือเราต้องแบบประกาศเลยใช่ไหมว่าใครเป็นศัตรูกับใครใช่ป่ะกูต้องเลือกระหว่าง Steal a Meme กับ Grow a Garden ถูกป่ะไอ้เชียร์แล้วแม่งบางคนแม่งอินเกินนี่ผมเห็นคนเล่นแบบแบบนั้นมันเลวมากแบบอะไรของมึงมึงบ้าหรือเปล่าอันนี้คืออีเวนต์เพิ่งเริ่มถูกป่ะอันนี้คือต้นไม้ใหม่เฮ้ยเชียร์ super seed super seed ว่ะเฮ้ยอะไร เฮ้ยไอเชี่ย Steal a Brainrot มาโผล่ Grow a Garden ได้ไงวะเนี่ยฮะ Bone Blossom กลายเป็นมีมคืออะไรอะสถานะใหม่เหรออ๋อนี่ไงสถานะ brainrot ทุกคนอ๋อสถานะใหม่สถานะ brainrot เป็นไงล่ะไปเชื่อที่เขาแฉกันเป็นไงล่ะสุดท้ายเขาจูบกันเขาเอา brainrot เข้าไปในเกมนี้ด้วยเป็นไงล่ะเหยื่อการตลาดแท้ๆมาครับ super seed นี่ super seed ว่าเอาว่ะเอาว่ะกูปักเลยละกัน Elder Strawberry Go เชื่อเลยวะเนี่ยเอาล่ะใครอยู่ฝั่ง Grow a Garden พิมพ์หนึ่งใครอยู่ฝั่ง Steal a Brainrot พิมพ์สองมาขอเห็นพลังของทุกคนสิไม่มีการบอกว่าอยู่กลางเราต้องเลือกฝั่งหนึ่งเท่านั้นฮะกูได้ Elder Strawberry เหรอขั้นเกือบสูงสุดเลยนะ Romance Sago Seed คืออะไรวะเนี่ย Giant Pinecone Sugar Apple what the hell ผมก็ดวงดีดิการที่ผมได้ super seed Elder Strawberry อะไรอะไรอีกวะเนี่ยอ๋อมีมาบุกอีกแล้วโอ้โหเคี้ยวมีตัวยักษ์บุกว่ะผมต้อง enjoy ใช่ไหมสุดยอดเลยเจเดลสู้เขา ฉันรู้ว่านายทำได้ไม่มีทางที่นายจะแพ้แซมมี่หรอกเพราะนายนะคือพ่อของ Grow a Garden ยา แม่งทำเอาใจเด็กมากนะทุกคนเหมือนกูดูอุลตร้าแมนสู้กอซิล่าเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยมาแจกตัวมีว่ะทุกคนสัตว์เลี้ยงผสมกับผลไม้ว่ะแม่นายนี่ก็ใจดีเหมือนกันดิเชี่ยใครไม่อยู่ตอนนี้แม่งพลาดจัดอะแม่งพลาดจริงใครไม่อยู่ตอนนี้แม่งพลาดจัดโอ้ยแจกสถานะ brainrot ว่ะ เฮ้ยทุกคนแซมมี่เริ่มแล้วแซมมี่เริ่มแล้วแซมมี่เริ่มแล้วโอ้โหเป็นการขิงกันจริงเลยทุกคนดูดิ
มึงใครเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้โอ๊ต
เฮ้ยเดี๋ยวนะผลสายฟ้า Blox Fruits มาจากไหน Blox Fruits มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยไม่แจกอย่างนี้เลยเหรอ เชี่ย มาโซเปโซ ฮ่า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 มาโซเปโซ เชี่ยแม่งแจกจริงแม่งแจกจริง ใช่ครับจังหวะนี้แหละมันมีคนให้ผลผมก็กดรับไปไม่รู้เรื่องเลยเลย เก้าล้านล้านเหรอเก้าล้านล้านเหรอกูไม่เล่นเดือนเดียวมันไปไกลขนาดนี้เลยเหรอวะร้อยเจ็ดสิบล้านล้าน โอ้โหกูหันมาไม่โอ้โหไอ้นี่ก็ไม่เจ็ดแสนล้านล้านฮะ เดี๋ยวนะอันนี้บ้านกูเหรอเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้บ้านกูเหรอ สองร้อยล้านเฮีย What the hell กูปลูกตอนไหนวะ ฮะติดสถานะเป็นรถสองหมื่นล้านล้าน what what the what the ตอนนี้คนที่มันแพงที่สุดอะมันขนาดไหนล้านหกรอบหนึ่งล้านล้านล้านมีคนมีเหรอหนึ่งล้านล้านล้านหนึ่งล้านล้านล้านไอ้เหี้ยมึงบ้าป่ะมึงเล่นมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน อีคลิปเหรอ อะไรไม่มีอะไรเลย คืออะไร อะไร อะไรวะผมถือเลยวะเห็นมีสายฟ้าสายฟ้าคือเชี่ยอะไรวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะกูกูดูผิดหรือเปล่าเมื่อกี้กูเห็นยอดการเงินอะไรเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันไอ้เหี้ยกูกูกูนับไม่ทันไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบล้านล้านล้านอะไรวะเนี่ยแปดสิบล้านล้านล้าน what the มันคือผลเหี้ยอะไรอะมันคืออะไรมันคืออะไรก่อน stat มันยาวจนผมไม่สามารถเอาเมาส์ชี้ได้แล้วอ่ะอันนี้คือถ้ากูขายปุ๊บกูกลายเป็นหนึ่งในสิบคนที่รวยสุดใน Grow a Garden แล้วปะนี่แหละเงินในอากาศอยู่ที่ว่ามึงจะคว้าได้ไหมเอาไป trade กับคนอื่นเอ้ยกูกูกูไม่ trade กูไม่ trade อย่าหันแน่หันแน่ไอ้พวกนี้เรียนรู้จากคอลเซ็นเตอร์เขมรมาใช่ไหมกูจะไม่มีใครแตะอากาศกูนะเป็นคนเดียวที่อยู่อากาศกูมาตื้นๆไม่ได้แดกกูหรอกกูไม่ได้แป๊บเดียวแม่งมีค่าเงินล้านล้านล้านอะแต่ก่อนอะหมื่นล้านนี่แม่งบ้าแล้วไอ้เหี้ยล้านล้านล้านอะ อ่ะ trade ticket ก่อนนะโอเคนะอ่ะไหนลองดิ อ่ะกด trade ใช่ไหม อ่ะ ใช่ไหม ล้านกิโลโบนบอสซัมผมถามจริงว่ามันทำให้ผมกลายเป็นหัวแถวเลยไหมหัวแถวตอนนี้กูเป็นหัวแถวแล้วแล้วคนทำผลนี้มีที่ยืนในแบบไหมไอ้แล้วประเด็นประเด็นทั้งหมดอะคือกูได้ผลนี้ตอนไหนคุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้างเงินอะมันอยู่ในอากาศมึงคว้าได้หรือเปล่ากูคว้ามาแล้วอากาศด้วยไปครับเป้าหมายกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้ผมมีเงินทั้งหมดห้าแสนล้านเราจะได้รู้แล้วนะครับผมว่าการเป็นคนรวยนั้นเป็นยังไงทุกคนขอคนละหนึ่งคอมเมนต์พิมพ์พร้อมกันว่ารวย ยา ปั๊บ
นั่งมองเงินในบัญชีตัวเองแล้วก็ตลก ต่อให้ใช้กี่ปีกี่ปีก็ใช้ไม่หมด
โอ้โห โอ้โห โอ้ อา อาเงินกูรู้ไม่ได้แล้วคือนะผมมีเงินทั้งหมดเก้าล้านล้านล้าน นี่กว่าหัวแถวออมคือพี่รวยเลยใช่ไหมคือหยุดไม่มีใครหยุดกูได้ใช่ไหมตอนนี้ เก้าจุด เอส นี่มันเท่าไหร่วะทุกคนคือผมว่าไม่รู้ค่าเงินขนาดนั้นนะเนี่ยเงินกูเนี่ยทับพวกมึงเลย ทับ <laughs> พอพวกมึงเลยเก้าล้านห้าแสนล้านล้านล้านนี่กูกลายเป็นหัวแถวของจริงขอบคุณคนที่ให้มากนะครับผมผมจะไม่ลืมบุญคุณคุณเลยนะครับว่าแต่คุณเป็นใครครับเนี่ยแล้วกูได้ผลตอนนี้มาตอนไหนครับเนี่ยกูไม่รู้เลยเลยอะมึงเอามาตอนไหนอะเฮ้ยทุกคนคือผมไม่เล่นมาหนึ่งเดือนกลับมาคุณคิดดูนะผมต้องเป็นคนดวงดีขนาดไหนอะผมไม่เล่นมาเดือนนึงอะแล้วผมไม่ได้ทำส้นเลยอะแต่ผมกลับมาผมรวยแล้วอะกูไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลย กูกลับผมรวยกว่าไอ้กายแล้วเหรอนายได้เป็นหัวแถวแล้วใจร้าวไอ้เหี้ยกูพี่กายเห็นน่าจะนั่งเออจริงเหรอ
และนี่คือเงินของกายหงิดคลิปล่าสุด
กูรวยกว่าไอ้กายแล้ว รวยกว่าไอ้กายเยอะโดยที่กูยังไม่ทำทำอะไรเลย กูไม่ได้ทำอะไรพี่กายไม่ได้เศษฝุ่นพี่จริงเหรอทุกคนเข้าใจผมปะผมอะเหมือนคนที่แบบกูแม่งอยากรวยว่ะทำไงดีวะเฮ้ยอะไรอยู่ในอากาศวะ เอ้ารวยเฉย อ่ะทุกคนก่อนอื่นเลยนะให้ทุกคนพิมพ์คำว่าขอบคุณลูกเพจที่ให้ผลอันนี้ของผมนะพิมพ์ขอบคุณทุกคนผมอะไม่รู้ชื่อจริงๆว่าเขาเป็นใครเพราะว่าตอนที่เขาให้ผมมาผมเล่นแมปขโมยอยู่แล้วผมก็กดรับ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 ไปยังไงก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้กลายเป็นหัวแถวอภิมหาเศรษฐีนะฮะตอนเนี้ยผมน่าจะซื้อประเทศได้ประเทศหนึ่งเลยครับถ้ากูรวยขนาดนี้นะฮะผมไม่อยากจะคิดภาพเลยว่าถ้าผมรวยขนาดนี้ผมจะเอาเงินไปทำอะไรนะครับผมคงเอาเงินไปเช็ดตูดนะครับเล่นนะฮะถ้ากูรวยขนาดนี้นะเอาไปแจกลูกเพจเล่นด้วยเนี่ยรวยขนาดนี้บ้าไปแล้วเนี่ยคือถ้าถามนะกูต้องถามแบบนี้เลยว่าฉันคู่ควรกับเงินอันนี้เหรอกูคู่ควรเหรอวะเหี้ยอะไรวะเนี่ยถ้าในชีวิตจริงมีเงินขนาดนี้ต้องเงินเฟ้อหนึ่งล้านล้านก็ชีวิตจริงก็มีคนเงินมีเงินเท่านี้กันมีอยู่แล้วนะผมพูดเลยนะผมว่ามีอยู่แล้วเว้ยล้านล้านอ่ะอาจเอ้ยเอ้ยล้านล้านล้านไม่น่ามีน่าจะมีแค่ประมาณแบบแสนล้านอะไรอย่างงี้ป่ะล้านล้านล้านไม่น่ามีแฮะล้านสามครั้งไม่น่ามีผมว่าไม่ใช่อาจจะต้องเป็นเจ้าของประเทศอ่ะเนี่ย ทุกคนคงจะงงใช่ไหมครับว่าทำไมมันถึงแบบทำรวยได้ขนาดนั้นตอนนี้ผมเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำบั๊กมาแล้วครับ
โหพูดซะดูแย่เลย
เฮ้ยไหนภูมิเท่าไหร่วะมึงมีร้อยล้านล้านเหรอ
เฮ้ยธรรมดาธรรมดาไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงอันนี้
ไม่ตึงอีกเหรอเราต้องเท่าไหร่ถึงตึงวะเนี่ย
โหแบบมากกว่าผมเป็นสิบเป็นร้อยเท่าอะพี่คนตึงอะ
แม่งบ้าไปแล้วทุกคน ตอนนี้มันกลายเป็นอะไรเนี่ย Grow a Bug Garden ไหมเนี่ย
ตอนนี้บั๊กเยอะมากมีเป็นร้อย
นายภูมิลองบอกสิว่าอะไรเนี่ยมันถึงทำให้เราสามารถแบบทำ Bone Blossom ที่แบบมันใหญ่แล้วราคามันเวอร์ขนาดเนี้ย
พี่จำไอ้ moon cat ได้ป่ะพี่ไอ้ moon cat แมวที่มันนอนแล้วทำให้ผลใหญ่ขึ้นอ่ะไอ้ตัวเนี้ย
อ่าตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าใช่ป่ะอ่ะ
ใช่ใช่ไอ้ตัวเนี้ย skill ของมันอ่ะเวลาเมื่อก่อนเวลามันนอนอ่ะมันจะทำให้ผลใหญ่ขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นมากแต่มันมีตัวการก็คือไอ้ไอ้ลิงหลับอ่ะไอ้นิฮนซารุอ่ะพี่ลิงที่มันนอนแล้วแช่บ่อน้ำพุที่พี่มีอ่ะ
อืม อ่าไอลิงตอนที่แบบมันเซ็นป่ะ
ความสามารถของลิงอ่ะมันคือแบบเมื่อมันอยู่ในสวนเฉยๆอ่ะมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นเก่งขึ้นแบบนิดนึงแบบนิดเดียวเลยอ่ะเช่นเหมือนแบบ
อืม อืม
cooldown ลดลงสิบวิอะไรเงี้ยแต่ปัญหาคือใช่ก็ไร้สาระพี่แต่ปัญหาคือแม่งมี
ก็ดูไร้สาระป่ะ
bug ก็คือถ้าพี่วางลิงไปในสวนอะแล้วพี่ trade ให้เพื่อนอ่ะแล้วให้เพื่อนแม่งกดรับ trade อะลิงก็จะหายจากสวนพี่ใช่ปะแต่ skill แม่งยังทำงานเว้ย
เฮ้ยแล้วถ้าเราทำลิงแบบเป็นสิบยี่สิบตัวกันนะ
เขาแม่งก็เลยทำลิงกันเป็นร้อยตัวแมวที่มันจากแบบใหญ่ขึ้นหนึ่งจุดห้าเท่าอะแม่งเลยใหญ่ขึ้นแบบสามสี่ห้าเท่าอะไรไปเลยอะ
อ๋อก็แสดงว่าในสวนเราก็จะมีสัตว์เป็นร้อยตัวโดยที่เราไม่เห็นถูกป่ะ
ถูกต้องแล้วมันทำได้ทุกสัตว์แบบทีเร็กกินผลแบบสิบสองผลสิบสามผลอะไรเงี้ยจากแบบห้าหกผลอะไรเนี่ยเออ
อะไรวะเนี่ยอันนี้คือทุกคนแม่งทำหมดเลยถูกป่ะ
ถูกต้อง
นี่แสดงว่าไอคนที่มีผลเว่อร์ๆแบบกูเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำถูกป่ะ
ถ้าแบบล้านกิโลที่พี่มีก็คิดว่าใช่อ่ะ
ไอ้เหี้ยล้านกิโลให้มันทำเหรอเหี้ยไม่งั้นไม่น่ามีปัญญาทำได้ว่ะไหนไหนไหนลองลองโชว์ดิ
แต่ว่าตอนนี้ลิงมันแก้ bug ไปแล้วตอนนี้ลิงความสามารถแบบไม่มีมันถอดความสามารถลิงออกก็เลยทำ bug ลิงไม่ได้แต่ว่าก็ทำสัตว์อื่นได้อยู่ดีอ่าเหมือนอันนี้ก็ได้ในสวนพี่ตอนเนี้ยมีนกกระจอกเทศ
อืม
skill นกกระจอกเทศก็คือเวลาพี่ฟักไข่อะไข่มันจะแบบมีโอกาสแถมเลเวลให้ที่แบบปกติไข่จะเป็นเวลหนึ่งอันเนี้ยพี่อาจจะฟักออกมาเป็นสัตว์เวลสิบอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่อ่ะเดี๋ยวผม trade กับพี่อย่างนี้ปึ๊บ
อ่าเทรดรับ
แล้วพี่ก็สลับสวนพี่แบบสัตว์เลี้ยงเห็นปะพี่วางช่องหนึ่งใช่ไหมพี่ก็สับไปช่องอื่นก่อนตอนนี้
อืม อ่ะพี่กดไปช่องสอง
อ่าแล้วพี่ก็เอานกกระจอกเทศสองตัวเมื่อกี้ trade ให้ผมสองตัวสองตัว
อ่ะสองตัว
แล้วพี่ก็กดสลับกลับเป็นสัตว์ช่องเดิมอะช่องที่แบบมีนกกระจอกเทศในสวนนะ
อ่ะ
แล้วพี่ก็กดยืนยันเลย
เอสเอป่ะ
accept แล้ว confirm อีกรอบนึง
อ่ะ confirm
เรียบร้อยตอนนี้นกกระจอกเทศก็หายไปจากอันนั้นแหละจากสวนพี่แต่ว่าพี่อ่าแล้วผมก็ต้อง trade กลับให้พี่แต่ว่าพี่ไม่ต้องใส่
คือนกนกกระจอกเทศหายไปแล้วแต่ความสามารถติดแล้ว
ใช่ ติดแล้วแต่ว่าพี่ต้องถือไว้ไม่ต้องไม่ต้องใส่ในสวนนะอันนี้ถือไว้ในมืออย่างเดียวเลย
อ่ะถืออย่างเดียว
ใช่อ่ะอันนี้ด้วยอ่ะตอนนี้ในสวนพี่ไม่มีนกกระจอกเทศแล้วเห็นปะแต่ความสามารถติดแล้วตอนนี้
หรอรู้ได้ไงว่าติด
พี่ลองฟักไข่ฟองนี้ดู
โกหกหรือเปล่าทุกคนแม่ง fake news ไอ้พวกเนี้ย โอเคป๊าบ เฮ้ยมาสิบสี่เฉย
เนี่ยในสวนไม่มีพี่เห็นยังในสวนพี่ไม่มีนกกระจอกเทศเนี่ย
โอ้เออจริงว่ะไม่มีขออ๋อปกติคือถ้ามันมันต้องมีนกกระจอกเทศก่อนเลเวลมันถึงเพิ่มตอนฟักไข่แต่อันนี้ไม่มีเวลก็ดันเพิ่มอีกมันไม่มีทางที่ไข่จะเกิดมาแล้วเลเวลเกินเลเวลหนึ่งถูกปะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
หลายกาด
แล้วตอนเนี้ยมันแก้ bug ผลใหญ่แต่มันมีอีก bug หนึ่งพี่ bug แบบฟักไข่แบบ unlimit แบบไร้ขีดจำกัด
กูว่าทุกคนไม่ต้องรู้นะไม่งั้นเดี๋ยวเกมมันจะไปไวแล้วทุกคน
เลย
เฮ้ยเราเห็นบอกว่าตอนเนี้ยไอ้พวกซื้อของในเกมอะมันมีการันตีแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่พี่กดตรง shop ดูดิด้านซ้ายอะ
ไอ้เชี่ยทุกคนมึงมาการันตีเลยตอนกูเลิกเล่นเนี่ยกูยังงงมาก่อนหน้านั้นอะ rate นี่ยังเร็วเหมือนเดิมไหม
rate เหมือนเดิมหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอเคทุเรศเหมือนเดิมนะผมขอทดสอบ rate กาชาหน่อยดิวะสักสิบอันอะดูดิมันเป็นยังไง ขออนุญาตลองนะเฮ้ยมันเป็นกล่องแล้วว่าทุกคนไม่ต้องเป็นไข่แล้ว อีกมันคือตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อกวาเลนเดียปะหน้าตาน่ารักเฮ้ยเดี๋ยวได้ free item คืออะไรคือสุ่มสี่ครั้งมีโอกาสได้เลยเหรอ
มันคือการันตีไงพี่
อ๋อเชี่ยแม่งอยู่นี่ไม่มีการันตีด้วยอ่ะโอ้โหแล้ว rate rate แม่งอุบาทเหมือนเดิมเลยกูยังไม่ได้มากกว่า uncommon เลยโอ้โหกวาเลนเดียสามตัว โอ้โหตัวที่สี่แสดงว่าไอการที่ทุกอย่างมันอยู่ในกล่องเดียวไง rate มันก็กระจายยับเลยดิ
มันกระจายแต่ว่ามันดีเพราะว่าไอของหายากสุดมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่พี่มันเลยกลายเป็นว่าหายากสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อก็คือมีสิทธิ์ที่จะได้สองอันเลยว่างั้น
ถูกต้อง
เออแต่ตอนเนี้ยกูยังไม่มีอะไรที่เกิน uncommon เลยนะทุกคนผมพิสูจน์แล้วแม่งเกลือเหมือนเดิม